เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะครับได้ผลิตสารคดีเฉลิมพระเกียรติ อาณาราษฎร์ร่มเย็น เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจที่พระองค์นะครับทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย เราไปรับชมสารคดีกันครับ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงมีพระเชษฐภคินี คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และพระกนิษฐภคินี คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขณะทรงพระเยาว์ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนจิรดา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น ณ พระที่นั่งอุดรภาค บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก่อนจะย้ายไปยังศูนย์จิรดา พระราชวังดุสิตในเวลาต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณโรงเรียนคิงส์มีด เมืองซีฟอร์ด แคว้นซัสเซ็กซ์ สหราชอาณาจักร และโรงเรียนมิลฟิลด์ เมืองสตรีท แคว้นซัมเมอร์เซต จนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ด้วยความสนพระราชหฤทัยในวิชาการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาระดับเตรียมทหารที่ King's School เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงได้รับการถวายสัญญาบัตรจากวิทยาลัยการทหารดันทรูน และปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต การศึกษาด้านทหาร คณะการศึกษาด้านทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีด้วย เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มีพระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ เฉลิมพระราชอิสริยยศ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร พระองค์ที่สามของไทย เพื่อรับราชสมบัติ ปกครองราชอาณาจักรสืบสนองพระองค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงผนวดณพัทธสีมา พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และสมเด็จพระธีรญาณมุนีทีปุณโกถวายอนุศาสตร์ และได้ประทับณพระตำหนักปัญญา วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร โดยทรงศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบห้า วันจึงทรงลาผนวด นอกจากนี้ยังทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง และยังทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร จากพระอัจฉริยภาพและความสนพระราชหฤทัยด้านการบินและอากาศยาน จึงทรงเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรทางการทหาร ด้านการบินหลายหลักสูตรอาทิ เครื่องบินปีกหมุนหรือเฮลิคอปเตอร์ รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการฝึกและศึกษาตามโครงการของกองทัพบก สหรัฐอเมริกา ณ ฟอร์ตเบรก รัฐนอร์ทแคโรไลนา หลักสูตรนักบินพร้อมรบขั้นพื้นฐาน ไอพ่น ที สามสิบสาม ณ กองบินหนึ่ง ฝูงบินหนึ่งศูนย์หนึ่ง หลักสูตรการบินขับไล่พื้นฐาน หลักสูตรการบินขับไล่ขั้นสูงแบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ณ วิลเลียม แอร์ฟอร์สเบส รัฐแอริโซนา รวมทั้งหลักสูตรการบินรบขั้นสูง และทรงทำการบินเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า อี เข้าแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศ ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์ทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด ด้วยความสนพระราชหฤทัยและพระวิริยะอุตสาหะทำให้ทรงมีพระปรีชาชาญด้านการบินทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนได้รับการขนานพระนามให้เป็นเช่าฟ้านักบิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ทั้งด้านงานพระราชพิธีต่างๆด้านการศาสนาการชลประทานการแพทย์และสาธารณสุขการศึกษาด้านสังคมสงเคราะห์การเกษตรการกีฬาการทหารและการต่างประเทศเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีมาโดยตลอดด้วยพระวิริยะอุตสาหะและด้วยความมุ่งมั่นตั้งพระราชหฤทัยอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยล้วนเพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคงของประเทศชาติและเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้นำความกราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีเมื่อวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป